ผมเป็นสายแข่งปี สี่สี่ ผมเป็นแชมป์ประเทศไทยแข่งสากล
ครับอืม
วงการจะรู้จักผมดีอะหนึ่ง
ครับ
ผมแข่งนกมาตั้งแต่สมัยปี สามสิบ กว่า แต่นั่นคือนกดำปัจจุบันนี้ผมไม่มีนกดำเลยผมมีแต่นกนกสีอย่างเดียวเพราะรู้สึกมันมีเสน่ห์มันมีสีสันไง
อืม ครับ
นกดำผมก็เห็นมันมาต้อง ยี่สิบสามสิบ ปีแล้ว
ครับ
ก็เลยอยากจะมาเล่นนกสีบ้าง
นี่ครับ เทาท็อปกับเทาอ่อนจะต่างกันนะครับ
ใช่ครับเทาท็อปจะสีเสมอหัวเทาอ่อนเนี่ยหัวจะค้ำนิดนึงแต่ถ้าถามถึงการเพาะฟาร์มอะนะ
อืม ครับ
ประมาณสี่ปีมาโดยที่ไม่มีความรู้เลยนะแต่ว่าได้คุณสุปัญญาหรือเอกทุ่งคั่ว
ครับ อืม ครับ
เขาสอนให้ทุกอย่างเกี่ยวกับการผสม
ตอนแรกไม่เป็นเลยนะครับ
ไม่เป็นเลยมาจากศูนย์เลย
อืม โอ้ ครับ
กรงที่หกกรงที่หกนี้จะเป็นเทาอ่อน เทาอ่อนตัวผู้เนี่ยจะเป็นเทาสเต็ปสองให้มาเป็นสิบสิบคอกแล้ว
อืม โอ้ครับ
แล้วก็ผมแบ่งปันเพื่อนไป
ตอนนี้ก็มีแบ่งนะครับ
มีแบ่งครับผมแบ่งปันไปแล้วแล้วตอนนี้ก็อยู่ในสนามมีคนถือแข่งอยู่
อานี่ครับ อืม เขาคือสายของเขา
ก็กินอาติดรางวัลที่หนึ่งก็หลายหลายครั้ง
ลูกเขาเนี่ยครับ อืม ครับ
อ่าแล้วผสมเองเพาะเองป้อนเองแล้วก็ลากแข่งเองเทาเทาที่เกิดจาก
คู่นั้นนะครับ
กงอากงที่หก
อืม ครับ
ตัวนี้ชื่อเม็ดเงิน
อืมครับ
ตัวนี้ชื่อเม็ดเงิน
ไปแข่งมาแล้วนะครับ
อันนี้กินกินหัวมาหลายครั้งแล้วกินที่หนึ่งหลายครั้งแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นลูกนกชุดใหม่ที่กำลังโต
อืม
ครับผมกำลังก๊อปเพลงอยู่
อ๋อ ครับ
เนี่ยอันเนี้ยชุดเนี้ยก็จะเป็นเนี่ยมันเป็นชุดใหม่
โอ้ ครับ
เนี่ยชุดเนี้ยจะก็จะโตกว่าโตกว่าแต่กำลังลากซ้อมอยู่ผมเป็นสายแข่งผมชอบธรรมชาติล้วนๆฝีมืออย่างเดียวหรือให้เข้าคู่แล้วก็ชักตัวผู้ออกไปแข่งอันนั้นคือธรรมชาติไม่ได้ใส่สารกระตุ้นอะไรหรือว่าบางคนอาจจะใส่สารกระตุ้นตอนนี้ผมไม่นิยม
ครับ อืมครับ
แล้วก็ไม่ได้ทำเมื่อเราติดรางวัลเราจะมีความภูมิใจ
สวัสดีครับ ผมต้อมวิถีชาวบ้านนะครับ วันนี้พาท่านผู้ชมทุกท่านมาบุกฟาร์มนกกรงหัวจุกนะครับ เดี๋ยวเรามาพบปะพูดคุยและสัมภาษณ์กับพี่เจ้าของฟาร์มแห่งนี้กันครับ พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แนะนำหน่อยครับพี่
อันนี้ผมเป็นฟาร์มชื่อชื่อเหน่งนะครับชื่อเหน่งไฮเทคฟาร์มครับ
อืม ครับ
อ่าอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของกรงผสม
อ๋อ ครับ
อ่าอันนี้จะเป็นกรงผสมคู่นี้จะเป็นอ่าลูกผสมเขม่าตัวเมียนะตัวผู้เนี่ยจะเป็นสายมาร์คของทุ่งคุฟาร์ม
อืม ครับ
อ่าคู่นี้เนี่ยบังเอิญตัวผู้ผมไม่ได้ออกมาเดี๋ยวจะพาไปดูอีกทีหนึ่งคือตัวผู้เนี่ยมันจิกไข่แล้วตัวเมียมันไข่อยู่ผมก็เลยใช่ก็เลยต้องแยกไว้
ครับ เลยต้องแยกไว้นะครับ อืม
อ่าอันนี้กรงแรกนะครับ
โอ
ส่วนส่วนอันนี้กรงที่สองอันนี้ก็จะเป็นจะเป็นห่วงม่วงเหมือนกัน
้
ตัวผู้เป็นสายมาร์ก
อืม
แต่
เป็นม้าหัวนะครับ
ใช่เป็นมาร์กหัว
แล้วปีกมีเขม่านะครับ
ตัว ใช่ตัวเมียก็จะเป็นสายเขม่า ของทุ่งคุเหมือนกันแต่ตัวผู้เนี่ยจะ
อืม ครับ
พ่อแม่ตัวผู้เนี่ย มันจะเป็นของอีกฟาร์มหนึ่งซึ่งสายเลือดมันจะแตกแยกกับกรงแรก
อืม ครับ
อ่ามันจะไม่เหมือนกัน
ครับ
อ่า
พี่ พี่ พี่มาเลี้ยงนกนี่นานยังครับ?
ผมเล่นนกอ่าถ้าถามถึงการเพาะฟาร์มอะนะ
ครับ
อ่าประมาณสี่ปี
อืม ครับ
อ่าคือมาโดยที่ไม่มีความรู้เลยนะแต่ว่าได้ของ
แต่ ครับ
คุณสุปัญญาหรือเอกทุ่งคุอ่ะ
อืมครับ
เขา แนะนำแล้วก็ สอนให้ผสม สอนให้ป้อนนก สอนให้ทุกอย่างเกี่ยวกับการผสม
ตอนแรกไม่เป็นเลยนะครับ
ไม่เป็นเลยมาจากศูนย์เลย
อืม ครับ
แต่ดั้งเดิมอ่ะผมเป็นสายแข่ง
ครับ
ผมแข่งนกมาตั้งแต่สมัยปีสามสิบกว่า
อืม
อืมสองพัน ห้าร้อยสามสิบกว่าแหละ
โอ้ ครับ ก็นาน
อ่าแข่งนกดำมาก่อน แข่งสากลนกเสียง
ครับ
อ่าแล้วค่อยมาเล่น แล้วปัจจุบันมันก็คือนับดอกก็มาเล่น
ครับ
แต่นั่นคือนกดำ
ครับ
ปัจจุบันปัจจุบันนี้ผมไม่มีนกดำเลย ผมมีแต่นกนกสีอย่างเดียว ทำนกสีแข่งอย่างเดียว
ทำไมเปลี่ยนถึงเป็นนกดำมาเป็นนกสีครับ?
คือผมรู้สึกมันเบื่อ
อืม
อยากเล่น นกสีมากกว่า
ครับ
เพราะรู้สึกมันมีเสน่ห์มันมีสีสันไง
อืม ครับ
นกดำผม ก็เห็นมันมาต้อง ยี่สิบสามสิบปีแล้ว
ครับ
ก็เลยอยากจะมาเล่นนกสีบ้าง เพราะนกสีเนี่ยมันยังไม่มี
อืม
อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะยังไม่มีแชมป์ที่เก่งจริงๆ
อืม
อ่ามันเหมือนกับเรามาเริ่มต้นใหม่ เรามาพัฒนา เรามาเริ่มสร้างนกแฟนซีให้มันเก่งขึ้นมาเท่ากับนกดำ
อืม ครับ
อ่าแต่เนี้ยในปัจจุบันเนี่ยมันก็ค่อนข้างมีละ
ครับ
อ่าผมชอบแบบนั้นน่ะ
อืม ๆ
ทำอะไรที่อยากจะ สร้างด้วยตัวเอง
ครับ
ใช้ฝีมือล้วนๆน่ะ
อืม
ไม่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 ได้มีตัวช่วยหรือ อ่าเรามีเงินเราก็ไปซื้อนกเก่งมาไม่ชอบ
อืม เราอยากทำของเราเอง
ใช่
เข้าคู่ผสมเอง
อยาก อ่าอยากผสมเอง โดยที่เราเลือกสายพันธุ์พ่อแม่
ครับ
สายเลือดที่ดี
อืม
อ่าแล้วผสมเองเพาะเอง ป้อนเอง แล้วก็ลากแข่งเอง
อืม
อ่า เมื่อเราติดรางวัลเราจะมีความภูมิใจผมชอบแบบนั้น
อืม อืม ครับ
แล้วผมเนี่ยจะเป็นธรรมชาติล้วนๆจะไม่มี อ่ สารกระตุ้นหรืออะไรก็แล้วแต่ซึ่งมันทำให้นกมันคึกหรืออะไรพวกเนี้ยผมธรรมชาติล้วนๆ
มัน อืม ครับ คือมันไม่ ไม่ค่อยดี ไม่ดีกับนกเหรอครับ?
อ่ามันไม่ดีอยู่แล้วเพราะว่าอะไรแล้วแต่ที่มันเป็นสารกระตุ้นหรือสารเสพติดเนี่ย ไปใส่ในนกเนี่ย มันไม่ดีแน่นอนเพราะนกอายุมันจะสั้นลง
อืม มีผลต่ออายุเขาด้วย
มีผลว่าอายุ
อืม ๆ ครับ แล้วถ้าเป็นแบบนั้นเรา
ใช่
ถ้าหากว่า ถ้าเราจับนกมาเข้าคู่ผสม มันก็มีผลด้วยเหรอครับ?
เอ่อถ้าจับนกเข้าคู่ผสมเนี่ยสมมติสมมติว่าเราพูดถึงนกแข่งนะ
ใช่ครับ
ถ้าเอาตัวเมียมามามาเทียบหรือให้เข้าคู่แล้วเอาไปแข่งอันนี้คือธรรมชาติ ผม
อืม
ไม่ได้ไม่ได้ถือว่า เป็นการกระตุ้นนะ อันนั้นคือการการแข่งแบบธรรมชาติทำแบบธรรมชาติแล้วก็ชักตัวผู้ออกไปแข่งอันนั้นคือธรรมชาติไม่ได้ใส่สารกระตุ้นอะไรหรือว่าบางคนอาจจะใส่สารกระตุ้นอันนี้ผม
อืม อืมครับ
ไม่ ไม่นิยม
อืมครับ
แล้วก็ไม่ได้ทำ
ครับ
อืม
อืม ครับ
ส่วนใครจะทำอันนั้นส่วนของเขา
ครับ
เราจะพูดถึงในในในตัวของเราเอง
มุมมองของเรา
ใช่ในมุมมองของผมผมชอบธรรมชาติล้วนๆฝีมืออย่างเดียว
อืม ครับ
อ่าเพราะว่าเราใช้ประสบการณ์จากการที่เราแข่งนกดำมาเนี่ยเกือบสามสิบปี
ครับ อืม ครับ
อ่าเดิมเดิมผมเป็นผมเป็นแชมป์ประเทศไทยอยู่
อืม
อ่าสมัยปีสี่สี่ผมเป็นแชมป์ประเทศไทยอยู่
ตอนนั้นเป็นนกดำ
ซึ่ง ใช่เป็นนกดำแข่งสากลอ่าวงการจะรู้จักผมดีอ่ะหนึ่ง
ครับ อืม ครับอืม
อ่าจะรู้จักผมดี
ครับๆ
นั่นแหละ
แล้วตอนนี้ที่พี่นำสายมาเข้าคู่ผสมนี้ทั้งหมดกี่ ค คู่ผสมครับ?
ทั้งหมดเจ็ดคู่อ่ะเจ็ดคู่เจ็ดคู่นี่คือผมเลือกสายเลือดมา
อืม อืมคัดมาอย่างดีเลย
เลือกสายเลือดมาอ่า เกือบทุกคู่เลยที่ที่พี่น้องมันแข่งอยู่บนราว
ครับ ครับ
นั่นแหละ
อืม
นะ
คือไปดูผลงานจริงบนราวเลยครับ
ใช่แข่งอยู่บนบนราวจริงๆคือเอาพี่น้องของตัวที่มันแข่งอยู่เลย
อืม อืม ครับ
อ่ะมามาเป็นพ่อแม่พันธุ์
อืมครับ
อืม
ๆ นี่ครับ แล้ว แล้วคู่นี้ที่เมื่อกี้ที่พูดอะครับ ได้ ได้ให้ลูกแบ่งยังครับ?
อ่าตัวนี้รู้สึกจะให้มาประมาณเจ็ดคอกละ
โอ้โฮ แล้วก็มีแบ่งอยู่ด้วยเหรอครับ ถ้าใครสนใจ
ก็มีครับมีแบ่งอยู่คู่เอ่อกรงแรกก็ออกประมาณหกคอกอันนี้เจ็ดคอกมีตายบ้างมี
อืม อืม
มีก็มีตายโคมบ้างตายในไข่บ้างก็
โอ้ต
เป็นเรื่องของธรรมชาติตัวผู้นี้มันเป็น
ครับ
ห่วงม่วงของทุ่งคุฟาร์ม
อืม
ซึ่งเป็นพี่น้องกับ นกแข่งชื่อโชกุน
อืม อ๋อ เจ้าโชกุน
ครับ
นี่ครับ เป็นน้องหรือเป็นลูกเขาครับ?
เป็นน้องเป็นน้อง
อ๋อ ครับ
<coughs> เป็นน้องเป็นน้องโชกุน
แล้ว แล้ว แล้วตอนนี้เอาเข้าคู่ แล้วเขามีลูก ๆ นี่สร้างผลงานอะไร มีเยอะไหมครับเนี่ย?
มีครับมีตอนนี้ก็เป็นตอนนี้ลูกลูกเขากำลังถ่ายขนอยู่
อืม อืม ครับ คือตอนนี้เป็นนกแข่งไปแล้วนะครับ
ใช่เป็นนกแข่งไปแล้ว
อืม ครับ ถ้าใครสนใจก็สายนี้มีแบ่งนะครับ
ใช่
นี่ครับ
คือของผมเนี่ย ราคาไม่แพง
อืม
แล้วก็เน้นคุณภาพ
ครับ
จะไม่มั่ว
ยังไงครับ
เช็คจากประวัติได้คือหมายถึงเราไม่ได้เอาพ่อแม่ พี่น้องหรืออะไรมามาผสมกันแล้วก็เอามาขายแล้วก็มายืนยันว่าตัวนี้เก่งแน่นอนอะไรประมาณนี้ไม่ใช่
อืม ครับ
ผมจะเห็นชัดเจนสามารถที่มาตรวจสอบได้มาดูได้
ๆ ครับ
แล้วก็มีทะเบียนจดฟาร์มมีอะไรถูกต้องตามกฎหมายหมด
อืม ๆ ครับ ครับ แล้วคู่ที่ กรงที่ สาม อะครับ
กรงที่สามนี้อ่าเป็นเผือกร้อย
อืม
ตัวผู้เนี่ยต้นสายมาจาก เจ เอ็ม ซึ่งแต่ว่าทุ่งคุฟาร์มเป็นคนไปเอามาพ่อแม่ของตัวผู้เนี่ย
อ๋อ ครับ ครับ
ตั้งแต่สมัย แรกๆเลย อันนี้คือของแท้
อืม ๆ อืมครับๆคือเป็นต้นสายตั้งตั้งแต่ก่อ่นเลยอ้อ
อ่า อันนี้คือของแท้เลย ใช ใช่แรกๆเลยตั้งแต่ เจ เอ็ม ทำอ่ะอ่าแต่แล้ว
อืม ๆ ครับ
เอกเขาเป็นคนไปเอามาผสมแล้วผมเอาลูกมา
ครับอืม
นะ ไอ้เผือกร้อยตัวนี้ก็มีผลงานมีผลงาน
อืม
เนี่ยที่ออกไปแข่งอยู่ที่
เขาเองเหรอครับ ตัวผู้เองเนี่ยครับ
อ่าตัวผู้ยังตัวผู้ยังเพราะว่าผมเอามาผสมตั้งแต่หกเดือน
อืม
แต่ว่าลูกมันอ่ะ
หมายถึงลูกเขา
ใช่ลูกมันออกมามีผลงานแล้ว
อ๋อ ครับ
ลูกออกมามีผลงานหลายตัวแล้ว
นี่ครับ ถ้าใครสนใจก็มีแบ่งนะครับ
อันนี้คือคู่นี้เผือกร้อย
ครับ
ผมยังอนุรักษ์เผือกร้อยอยู่
ครับ
เนื่องจากว่าใจอ่ะยังรักเผือกร้อยผมมั่นใจว่าเผือกร้อยเนี่ยไม่ได้แพ้ลูกผสม
อืม ครับ
อืมไม่ได้แพ้ลูกผสม
อืม
ตามที่ผมเคยลงเฟซอยู่
ครับ ๆ
อ่า ส่วน <coughs> ไอ้คู่นี้คู่ที่กรงที่สี่เนี่ย
ครับ เป็นเผือกเหมือนกันเหรอครับ?
มันจะเป็นเผือกร้อยเหมือนกัน
อืม
ตัวเมียจะเป็นลูกของคู่นี้คู่กรงที่สาม
อ๋อ ครับ
อ่าแต่ตัวผู้เนี่ยจะเป็นลูกของลูกของ ตัวกรงที่ห้า
อ๋อ ครับ
อ่า อันนี้เป็น อ่าผลิตภัณฑ์ที่จะเกิดจากฟาร์มจริงๆถ้าลูกมันออกมาเนี่ย
อืมครับๆ
คือต้นสายผมเลย
ครับก็คืออืม
คือจะเป็นสายผมเองเลย
ครับ
อ่าตอนแต่ตอนนี้มันยังไม่ได้จ่ายเพราะว่านกมันยังหนุ่มสาวอยู่
อืมครับ
อ่าครับ อ่าเรา
ตอนนี้ยังเพิ่งเข้าคู่เหรอครับ?
ใช่ครับ
อืม เพิ่งเข้าคู่นะครับ
อ่าตอนนั้นเราตอนนี้เราไปดูคู่ คู่คู่นี้
อุ๊ย
กงกงที่ห้า กงที่ห้าบังเอิญเนี่ยเดี๋ยวจะพาไปดูตัวพ่อมันเพราะว่าแม่มันกำลังฟักไข่อยู่
อ๋อ ฟักไข่นะครับกกไข่อยู่
อ่าแล้วตัวพ่อมันเป็นนกแข่ง เป็นนกแข่งเลยชื่อเอกมงคล
อืม อ๋อ ครับ
อ่ามันแข่งมาตั้งนานแล้ว
ครับ
อ่า นั่นแหละครับไอตัวกรงที่สี่เมื่อกี้ที่ผมบอกอ่ะเป็นลูกของไอ้กรงนี้ไอตัวผู้
อืม ครับ
อ่า
เขาก็เอาไปชนสายกันเข้าคู่ด้วยกันนะครับ
ใช่ครับใช่เพื่อจะเป็นสายของผมเอง
อืม ครับ
อ่าส่วนเนี่ย
โอ้ ครับ
กรงที่หกกรงที่หกนี้จะเป็น เทาอ่อน เทาอ่อนตัวผู้เนี่ยจะเป็นของเป็นเทาเทาสเต็ปสองของ
อืม
เจม แต่ว่าผม เอามาจากทุ่งคุฟาร์ม เพราะว่าทุ่งคุฟาร์มมีการผสม
อืม
ต้นสายผมคือทุ่งคุ
ครับ
นะทุ่งคุฟาร์ม ตัวส่วนตัวเมียเนี่ยเป็นของพี่แดงบางบัวทอง ซึ่งแกเสียไปแล้ว
อืม อ๋อครับ
แล้วก็จ่ายลูกดีมาก
ตัวโครงสร้างใหญ่นะครับ
จะ
เบ้อเริ่มเลยครับ
ใช่ ตัวเมียเนี่ยจ่ายไข่ใบครั้งละสามฟอง
โอ้โฮ ครับ
แล้วลูกมันน่ะมีผลงานมาตั้งหลายตัวแล้ว
อืม อ๋อ แสดงว่าเข้าคู่ผสมนานแล้วครับ
ใช่ ใช่เข้าคู่เขา
แล้วก็ให้ลูกมาเยอะแล้วครับ
ใช่ให้ปีที่แล้ว
หลายคอก
ให้มาเป็นสิบสิบคอกแล้วแล้วก็ผมแบ่งปันเพื่อนไป
โอ้ครับ ตอนนี้ก็มีแบ่งนะครับ
หมด มีแบ่งครับ ผมแบ่งปันไปแล้ว
อานี่ครับ
แล้วตอนนี้ก็อยู่ในสนามมีคนถือแข่งอยู่
อืม เขาคือสายของเขา
ก็กินอาติดรางวัลที่หนึ่งก็หลายหลายครั้ง
ลูกเขาเนี่ยครับ อืม ครับ โอ้
อ่า
ตัวที่อยู่ใกล้ ๆ เนี่ยครับ เป็นตัวผู้ตัวเมียครับเนี่ย
อ่าเป็นตัวผู้ครับ
โอ้ โครงสร้างใหญ่มากนะครับ
อ่าครับเป็นตัวผู้เป็นเทาสเต็ปสอง
ยังไงครับ
ซึ่ง
เทา ส สเต็ปสอง
เทาสเต็ปสองนี่อ่าความหมายของผมเนี่ยผมไม่แน่ใจแต่ว่า อ่าเห็นคุณเอกเขาบอกว่าอ่า เจ เอ็ม เนี่ยเขา ผสมมาอย่างไงผมไม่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 มั่นใจ
อ๋อครับๆเทาสเต็ป
แต่เขาเรียกว่าเทาสเต็ปสอง
อืม ครับ ๆเป็นศัพท์ของเขานะครับ
อืม ใช่เป็นเป็นรหัสของเขา
<chuckles> บางทีเราก็
แต่ผมเนี่ยแต่ผมเนี่ยผมเอามาจากเอกเพราะว่าเอกเขาผสมมาอีกทีหนึ่งคือผมเนี่ยฟาร์มผมเนี่ยผมจะไม่
อืม
ไม่พยายามเล่นอะไรที่มันของเก่า
ครับ
ผมจะพยายามพัฒนาเอาลูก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 เนี่ยซึ่งมันไม่ชนกัน
อืม
มามาผสมเพื่อให้มันพัฒนา ไอ คิว
ครับ
มันดีขึ้น
ครับอืม
แล้วใจมันก็พัฒนาดีขึ้น
อืม ครับ
อ่า ส่วนกรงที่เจ็ดเนี่ยจะเป็นเทาท็อป
อ๋อ ครับนี่ครับ
อ่า
เทาท็อปกับเทาอ่อนจะต่างกันนะครับ
ใช่ครับเทาท็อปจะสีเสมอหัวเทาอ่อนเนี่ยหัวจะคล้ำนิดนึงแต่ถ้าเทาท็อปเนี่ยสีมันจะเสมอหัวเลย
อืม อ๋อ ครับ
อ่าเทาท็อปตัวผู้เนี่ยจะเป็นของ อ่า หนึ่ง เจ เจ
อืมครับ
ซึ่งผมไปเอากับเสกนครปฐมมาซึ่งเสกนครปฐมเนี่ยเขา ไปเอา พ่อพันธุ์แม่พันธุ์จาก หนึ่ง เจ เจ มา
อืม ครับ
อ่าแล้วก็ออกลูกมาผมก็เลยเอาตัวนี้มาผสมกับตัวเมีย
ครับ
ซึ่งเป็นเทาท็อปสเต็ปสามของ อ่าทุ่งคุฟาร์มแต่เป็นของโจ๊ก
อืม อืม <chuckles>
อ่าทุ่งคุฟาร์มเขาไปเอามา
ครับๆ
ใช่
อ๋อ นี่ครับ
นั่นแหละคู่เนี้ย
เข้าคู่กันนานยังครับพี่?
อ่าคู่เพิ่งเข้าเข้าคู่ปีนี้
อืม ให้ลูกมาบ้างยังครับ?
มึง อ่าให้ลูกมาสองคอกแล้วไอคิวก็โอเคนะเริ่ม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 ร้องนะลูกอ่ะ
อืม อืม ๆครับ ครับ
คือเห็นเขาบอกว่าเทาท็อปเนี่ย ในสนามเนี่ยไม่ค่อยมี
อืมครับ
แต่ผมกำลังจะทำให้มันมี
อืมครับ
จะทำกำลังให้แต่กำลังจะทำให้มันแข่งได้แล้วมีชื่อเสียงใช่ลูกมันออกมาละเนี่ยผมกำลังกำลังฝึกมันอยู่กำลังก๊อปเพลงอยู่
ตอนนี้กำลังทำอยู่นะครับ อาครับ ครับ นี่ครับ รอติดตามนะครับ ดูผลงานของคู่นี้นะครับว่าจะจ่ายลูกเป็นยังไง
อ่าเนี่ย อ่าคือจริงๆแล้วเนี่ยผมอ่ะอาจจะผสมเนี่ยน้อยกว่าฟาร์มอื่น
ครับ
แต่ผมเน้นคุณภาพ
อืม
จะไม่พยายาม ทำปริมาณเยอะ
ครับ
ผมเน้นเอาคุณภาพอย่างเดียวเพราะว่าผมต้องการผมเป็นสายแข่งผมต้องการเอาขึ้นแข่งบนราว
ครับ อืม
ให้ทุกคนเห็นว่าเออจริง จริงๆเรา เราสามารถทำได้ อ่าแล้วผมมีมีกติกาอย่างหนึ่งผมจะไม่ซื้อนกแพงมาเล่น
อืม
อ่าผมจะเอาจากลูกนกเนี่ยขึ้นไปสู้
ครับ อืม ๆ ครับ
อ่าอย่างเงี้ย
คือเราฝึกลูกนกเอง
ใช่
แสดงว่าที่ฟาร์มมีนกครูเหรอครับ
ผมฝึกลูกนกเนี่ย มีครับ
อืม เป็นนกแข่งนะครับ
อ่าเป็นนกแข่งใช่ลูกนกที่ที่เกิดมาเนี่ยส่วนมากก็มันจะติดเพลงจากพ่อนกเนี่ย แล้วก็ใช้
อืม
YouTube ช่วย
อ๋อ ช่วยได้นะครับ
ผม <coughs> ผมไม่ต้องซื้อครูเพลง
ครับ
บางคนบางฟาร์มต้องซื้อครูเพลง สามสี่ แสนผมเนี่ยครับห้าร้อยบาท
อืม
เสียค่าไฟอย่างเดียว
<chuckles>
แล้วก็ไม่ต้องเลี้ยงด้วย
อืม ๆ ครับ
ใครบอกว่าก๊อป YouTube แล้วไม่ติดผมไม่เชื่อ เพราะนกผมอะทำแบบเนี้ยจริงๆแล้วก็อาศัยรุ่นต่อรุ่นมันจะสอนรุ่นต่อรุ่น
อืมๆ อ๋อ ครับๆ ครับ
อืม
อืม แต่ น ในที่ ที่ฟาร์มของพี่เนี่ยส่วนมากจะเป็นนกที่ว่าในสายแข่งนับดอกเหรอครับ
ใช่ครับ
อืม ครับ
ผมจะเล่นนับดอกเพราะว่านกเสียงอะ <coughs> ผมเล่นมานกดำนานแล้วแล้วด้วยกติกาของปัจจุบันเนี่ย
ครับ
ผมไม่ค่อย happy
อืม ๆ ครับ
ต่อให้คุณนกนกคุณร้องดีขนาดไหนมันก็อั้นสี่สิบเจ็ด
อืม ครับ
ใช่ไหมแล้วนกเสียงเนี่ยเวลาแข่งเนี่ยตัวไหนที่มันเก่งมันก็จะกินหัวอยู่อย่างนั้นแหละ
ครับ ครับ
นะด้วยสีเสื้อด้วยเจ้าของ ด้วย อุปกรณ์ใส่นกอะไรหลายๆอย่าง
อืม ครับ
อ่า มันก็เลยทำให้ผมเบื่อไม่อยากเล่นนกเสียง
อืม เลยหันมาเล่น
อ่าเล่นเล่นนับดอกดีกว่านับดอกเนี่ยมันเป็นการชิงจังหวะ
นับดอก ครับ
แล้วมันไม่มีแชมป์ที่ถาวรนะ
อืม
ใช่ไหมจังหวะใครจังหวะมัน
ครับ
เออจังหวะคุณดีคุณร้องคุณกินหัวไป
อืม
ถูกไหม
ครับ
อ่าอันนั้นนกเสียงสากลอะไรพวกเนี้ยมันจะเป็นอะไรที่ซ้ำซากแล้วก็ ตัวเดิม
อืม
อะไรประมาณนั้นน่ะ
ครับ
แต่ว่านกเสียง แฟนซีสากลแฟนซีก็ยังไม่แพร่หลายมียังมีสนามยังน้อยอยู่
อืม อืม พี่มองยังไงครับกับ อ่า นกแฟนซีในทุกวันนี้ครับ การตลาดทุกวันเนี้ย
เอ่อตลาดแย่ลง
อ้อ เหรอครับ
เพราะว่าเนื่องจากว่ามันไม่ได้เป็นมันเป็นตลาดของผู้บริโภคไปละ
อืมครับ
เพราะอะไรนะมะเพราะว่า มันเพาะกันเยอะ
ครับ
เพาะกันเยอะแล้วก็ปริมาณมันสูง
ครับ
อ่าความต้องการของคนนะมันน้อยด้วยเศรษฐกิจ อ่าด้วย พ่อค้า ไปทำราคาให้มันถูกอ่าแล้วก็ด้วยคุณภาพของนก
อืม ครับ
มันไม่เก่งจริงอ่ะ
อืม
ถูกไหม
ครับ
พอซื้อไปแล้วมันถูก มันไม่เล่น
ครับ
พอไม่เล่นราคามันก็ตกตกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเขาก็ ไม่ค่อยมี
อืมอืมครับ
คนอยากจะเล่นไง แต่จริงๆบางฟาร์มที่เขาแข่งอย่างทุ่งคุอย่างอย่างผมอย่างอีกหลายๆฟาร์มที่เขาแข่งอยู่
ครับ
เขาก็ยืนราคาของเขามาตรฐานเพราะนกเขามาตรฐานน่ะ
อืม ครับ
ส่วนที่เราเขายิงประมูลอะไรกันอย่างนั้นอ่ะผมไม่ทราบ
ครับ
ไม่รู้ว่าเขาไปเอานกมาจากไหน
อืม ๆครับ
ขายถูกมากประมูลสองสามพันบิดกันที่ร้อยห้าร้อยอันนั้นมันก็เป็นวิถีทางของเขานะวิถีทางการทำมากินของเขาอะ
อืม พี่ครับ ถ้าหากว่าพี่แนะนำหน่อยครับ ถ้าหากว่าอยากจะเหมือนคนสนใจอยากจะดูนกนี่ แนะนำให้ดูยังไงครับ?
หนึ่งคุณถ้าคุณจะเล่นแฟนซีอ่ะ อย่างแรก ดูนี่นิสัยเจ้าของก่อน
ครับ
อ่า
ยังไงครับ?
นิสัยของเจ้าของอ่ะคนคนเพาะอ่ะว่าเขาเป็นคนอัธยาศัยแบบไหนนิสัยแบบไหนซื่อสัตย์สุจริตหรือเปล่า
ครับ
อ่าใช่ไหม
ครับ
อ่าอย่างที่สองคุณก็ดูต้นสายว่านกอ่ะพ่อแม่พันธุ์มันมาจากไหน อ่าศึกษาดู ก็หาคนที่จริงใจอ่ะนะ
อืม
ไปศึกษาว่าพ่อแม่พันธุ์สายเลือดแท้จริงไหม
ครับ
ดีไหมจากไหนมาต้นตอมาจากไหน แล้วเวลาที่เราซื้อ เขา รับประกันอะไรเราบ้าง
อืม
อืม เหมือนประกันนะคุณซื้อประกันถูกไหม
อืม ครับ ครับ
อ่าคุณจะได้อะไรกลับมา
อืม
หากมันไม่เป็นตามที่คุณต้องการ
ครับ
ถูกไหมคนเราที่ซื้อประกันเนี่ยเขาต้องการอะไรเวลาเกิดเหตุ คุณเคลมให้ผมไหม
อืม
อ่านกก็เหมือนกัน คุณซื้อไปแล้วในราคาสูงสูง
ครับ
แล้วมันไม่เล่นแล้วมันมีปัญหาเช่นซื้อไปแล้วตายภายในเจ็ดวันเดือนหนึ่งอ่าซื้อไปแล้ว มัน ขึ้นราวมันไม่ร้อง ซื้อไปผสมแล้วมันไม่ไข่
อืม
อ่ามันไม่มีเชื้อ
ครับ
อ่าแล้วแต่จุดประสงค์ที่คุณจะซื้อถูกป่ะอ่าแต่ทีเนี้ยเงื่อนไขอ่ะการรับประกันคุณก็ต้องคุยให้มันดี
ครับ อืม ครับ
ว่าคุณจะซื้อไปเพื่ออะไร
อืม
เพาะพันธุ์หรือจะไปแข่งขัน
ครับ
หรือจะไปเลี้ยงสวยงาม
อืม
ใช่ไหมอ่าเราต้องเราก็ต้องมีการคุย
ครับ